สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวรรณนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปอด วิกฤตบำบัด และการปลูกถ่ายปอดเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับภาวะหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ ว่ามันอันตรายยังไง เราหยุดหายใจในขณะหลับได้ยังไงนะครับ แล้วอะไรบ้างที่เราต้องสงสัยว่าเรามีภาวะนี้อยู่นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็สนับสนุนโดยบริษัท EoLifeMed นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าเครื่องเอ่อช่วยหายใจแรงดันบวก ซี แพป BiPAP จากบริษัท ResMed ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ รวมไปถึงรับตรวจเรื่องของการนอนหลับด้วยนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ผมจะใส่ลิงก์เป็น Line แอดไว้ที่ข้อความด้านล่างนะครับ ก็ภาวะหยุดหายใจในขณะหลับเนี่ย จริงๆเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนเราหายใจได้ยังไงนะครับ สิ่งซึ่งทำให้คนเราหายใจเนี่ยก็เป็นศูนย์ควบคุมที่อยู่ในสมองนะครับ จะส่งกระแสประสาทลงมาถึงบริเวณกระบังลมแล้วก็กล้ามเนื้อหายใจต่างๆทำให้เกิดการทำงานของกล้ามเนื้อเหล่านั้นนะครับ ดึงเอาอากาศเข้าไปในปอดนะครับ อันนี้เป็นศูนย์ควบคุมซึ่งมีความเกี่ยวข้องในการหายใจนะครับ ถ้าศูนย์ควบคุมเหล่านี้มีความผิดปกติ ก็จะทำให้เราหยุดหายใจได้นะครับ อันที่สองก็คือว่าถ้าศูนย์ควบคุมปกติทุกอย่างกล้ามเนื้อทุกอย่างปกติหมด เวลาที่เราใช้งานกล้ามเนื้อเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีการสูดลมหายใจเข้าไปสู่ในปอดเรานะครับ ถ้าหากมีอะไรมาอุดกั้น เช่นว่ามีทอนซิลโต มีไขมันเยอะบริเวณช่องคอนะครับ หรือมีภูมิแพ้มากๆเนี่ยทำให้ทางเดินหายใจเราผิดปกติไป หรือบางท่านเนี่ยมีความผิดปกติของหลอดลมนะฮะทำให้หลอดลมเนี่ยมันมีความตีบลงไป หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการอุดกั้นของลมที่จะไหลเข้าไปสู่ปอดเราได้นะครับ สองภาวะนี้ผมก็จะแบ่งคร่าวๆ ซึ่งเป็นการนอนหลับผิดปกติ โดยที่เรียกว่ากลุ่ม ซี เอส เอ หรือ Central Sleep Apnea นะครับ Central Sleep Apnea หมายความว่าเป็นการหยุดหายใจในขณะหลับซึ่งเกิดเกี่ยวข้องกับการควบคุมศูนย์หายใจของร่างกายนะครับ จากศูนย์ควบคุมร่างการหายใจของร่างกายเนี่ยเสียไปนะครับ พวกนี้อาจจะผมจะพูดในกรณีวิดีโอหลังๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเป็นภาวะที่ค่อนข้างจำเพาะนะฮะ อันที่สองซึ่งเจอได้เยอะกว่าก็คือ obstructive sleep apnea หรือ โอ เอส เอ นะครับ พวกนี้เป็นการอุดกั้นโดยที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจในระดับต่างๆ เช่นจากโพรงจมูกนะฮะจนถึงคอหอยแล้วลงลงไปจนถึงในตัวปอดกับหลอดลมเองเลยก็ได้ ซึ่งภาวะนี้เจอได้เยอะกว่านะครับ มันอันตรายยังไงนะครับ อันนี้ผมอยากจะให้ทุกๆท่านลองจินตนาการหรือลองทำดูเลยก็ได้ง่ายๆง่ายๆนะครับ ถ้าเราลองกลั้นหายใจนะครับ กลั้นไว้สัก สามสิบ วินาที นะฮะ แล้วก็ลองหายใจออก แล้วกั้นอีก นะฮะ เอาให้นานที่สุดเท่าที่เรากั้นได้เลยนะครับ แล้วทำอย่างเงี้ย ซ้ำๆไป ซ้ำๆไป เรารู้สึกเหนื่อยไหมฮะ เรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกว่าเวลาที่หัวใจเรามันเต้นเร็วขึ้น มัน จะหายใจไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดเกิดภาวะนี้ในช่วงที่เราหลับอยู่ เราไม่รู้ตัวจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะสะสมความเครียดไปเรื่อยๆ การนอนหลับก็จะผิดปกติไปนะฮะ คุณภาพของการนอนหลับก็ไม่ดี ทุกๆอย่างก็จะโดน โดนผลไปหมดเลยจากการที่เราหยุดหายใจในเวลากลางคืนนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ยังส่งผลต่อโรคต่างๆที่เราเป็นก็คือเป็นโรคอ้วนง่ายขึ้น เบาหวานความดันพวกนี้ก็จะแย่ขึ้นนะครับ โรคหัวใจก็จะเป็นได้มากขึ้น คนใกล้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหอบหืดถุงลมโป่งพองก็จะมีอาการกำเริบได้บ่อยขึ้นนะครับ นี่เป็นความสำคัญมากเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ แล้วที่สำคัญก็คือภาวะอุดกั้นของทางเดินหายใจเนี่ย แล้วหยุดหายใจกลางคืน บางท่านเกิดเป็นหนึ่งเป็นร้อยครั้งต่อคืนเลยนะครับ เราลองคิดดูว่าถ้าเรากั้นหายใจเนี่ยสัก ห้าครั้งเราก็เหนื่อยจะแย่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้เป็นร้อยครั้งกลางคืนโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย มันก็ยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีกนะครับ นี่อาการอะไรบ้างซึ่งเราต้องสงสัยว่าเราเป็นภาวะนี้นะฮะ แน่นอนว่าทุกๆท่านก็คงเคยได้ยินว่าคนที่กรนเนี่ย หรือคนที่อ้วนอายุเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีภาวะนี้นะฮะในหลายๆท่านที่รู้จัก อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะครับ ว่าถ้ากรนเนี่ยโอกาสเป็นโรคนี้ก็จะค่อนข้างจะสูงขึ้นนะฮะเราจะต้องไปตรวจตรวจดูว่ามีอาการไหมนะครับ หรือบางท่านก็ อ้วนมากๆก็จะเป็นได้ง่ายขึ้นนะฮะ อย่างไรก็ตามมีหลายๆอย่างเลย ซึ่ง คน ที่เป็นเนี่ยอาจจะไม่อ้วนก็เป็นได้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนเอเชียเนี่ย กระโหลกหน้าของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับชาวตะวันตก ดังนั้นหลายๆคนไม่จำเป็นต้องอ้วนบางคนผอมด้วยซ้ำไป ก็เป็นโรค นี้นะครับ เป็น โอ เอส เอ รุนแรงได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะต้องคิดไว้นะครับ อาการอื่นๆอะไรบ้างนะฮะที่เราต้องคิดไว้นะฮะว่าอาจจะเป็นโรคนี้แล้วเราต้องไปตรวจพบไปตรวจพบแพทย์นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคู่นอนของเราเห็นว่าเรามีการหยุดหายใจไป แล้วอยู่ๆเราเฮือกขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งซึ่ง เราควรจะต้องไปรับการตรวจนะครับ หรือบางท่านตื่นมาตอนเช้า ไม่ไม่รู้สึกว่าเราได้พักผ่อนเลย มีอาการปวดหัวมึนหัวตอนเช้าเช้าเนี่ย แล้วระหว่างวันเราก็ง่วงซะเหลือเกินขับรถก็หลับเข้าที่ประชุมเราก็หลับแล้วนะฮะ หรือว่าเรานั่งนั่งอยู่เราก็หลับไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งซึ่งจะต้องไปตรวจนะครับ ว่ามีภาวะนี้หรือภาวะอื่นๆเกี่ยวกับการนอนหลับที่ทำให้คุณภาพการนอนหลับมันไม่ดีไปด้วยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะฮะ ผู้หญิงบางคนนะครับไม่มีกรนนะครับแต่ก็เป็นโรคนี้ได้นะครับบางท่านจะแสดงอาการโดยที่ระหว่างวันมีอาการสมาธิไม่ค่อยดีนะครับทำอะไรก็รู้สึกว่าใจลอยเอ่อ หรือบางท่านหงุดหงิด โมโหฉุนเฉียวอารมณ์ขึ้นง่ายพวกนี้ก็มีส่วนนะฮะเพราะว่าถ้าเราได้รับการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพออารมณ์ของเราทุกอย่างก็จะแปรปรวนไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องคิดถึงภาวะนี้ไว้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ย บางท่านอาจจะมีปัสสาวะบ่อยกลางคืนนะฮะ หลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันปัสสาวะบ่อยกลางคืน มันไม่ใช่เป็นโรคต่อมโรคหมากต่อมลูกหมากเหรอที่ว่าทำให้ปัสสาวะบ่อยกลางคืนอันนั้นก็เป็นไปได้นะครับต่อมลูกหมากโตก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการปัสสาวะบ่อยกลางคืนแต่ว่าภาวะการนอนหลับที่มีการอุดกั้นของทางเดินหายใจเนี่ยก็สามารถทำให้เป็น อาการปัสสาวะบ่อยกลางคืนได้นะครับ โดยถ้าเราอธิบายลึกลงไปก็คือว่าเวลาที่เรามีการอุดกั้นของทางเดินหายใจสิ่งที่ร่างกายเราจะต้องพยายามทำก็คือหายใจเข้าไปให้ได้นะฮะแต่ว่ามันมีการอุดกั้นอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อรอบๆปอดกล้ามเนื้อกระบังลมของเราเนี่ยทำงานหนักนะฮะพยายาม สูดลมหายใจเข้าไปแต่มันสูดไม่เข้านะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในทรวงอกของเราเนี่ยก็จะเกิดภาวะสุญญากาศขึ้นนะฮะ จากการที่เราพยายามดูดเอาลมเข้าไปแต่มันเข้าไม่ได้ข้างในก็จะเกิดสุญญากาศทีนี้เวลาเป็นสุญญากาศสิ่งที่เข้าได้ก็คือ น้ำและเลือดต่างๆนะครับ ดังนั้นพวกเลือดที่ไหลเวียนในร่างกายเราก็จะไปกองกันอยู่ที่ปอด ที่หัวใจมากขึ้นนะฮะเลือดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปบริเวณหัวใจทำให้หัวใจเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเลือดมันกลับเข้ามาเยอะจังร่างกายเรามีเลือดมากจนเกินไป เราจะต้องขับมันออกนะฮะ ขับออกยังไงหัวใจมันก็จะหลั่งฮอร์โมนนะฮะชนิดหนึ่งทำให้เราจะต้องขับปริมาณเลือดที่มากจนเกินไปออกในรูปของปัสสาวะจึงเป็นที่มาของการที่เราปัสสาวะบ่อยขึ้นในเวลากลางคืนนะครับจาก ตัวภาวะ โอ เอส เอ หรือทางเดินหายใจอุดกั้นในเวลากลางคืนนะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็แนะนำว่าควรจะไปตรวจนะครับ นอกเหนือไปจากนี้แล้วคนไข้กลุ่มที่มีความดันโลหิตสูงซึ่งควบคุมได้ค่อนข้างยากเนี่ยภาวะนี้ก็ยังแทรกซึมซึมอยู่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า เราลองคิดดูถ้าเราหายใจไม่ออกสิ่งที่ร่างกายเรา จะทำคืออะไรในช่วงกลางวันถ้าเราหายใจไม่ออกเนี่ย เราก็จะกระวนกระวายนะครับความดันเราก็จะขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นในเวลากลางคืนเช่นเดียวกันร่างกายเราก็พยายามจะตอบสนองเพื่อที่จะดึงลมหายใจเข้าเช่นนั้นเองนะครับเราจึงเป็นจะต้องไปตรวจว่าถ้าเรามีความดันสูงโดยเฉพาะผู้ที่ควบคุมได้ยากเนี่ยโอกาสเป็นโรคนี้ก็มีด้วยนะครับถ้าได้รับการรักษาบางท่านก็อาจจะสามารถลดยาความดันโลหิตสูงได้เลยทันทีนะครับ นอกเหนือไปจากนี้แล้วโรคอื่นๆ เช่น โรคหัวใจนะครับ เราพบว่าในคนที่มีภาวะ โอ เอส เอ เนี่ยจะทำให้มีการเต้นผิดปกติของหัวใจได้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ เอ่อ เราคนไหนก็แล้วแต่ที่มีความผิดปกติของการเต้นของหัวใจเนี่ยหรือมีหลอดเลือดหัวใจที่ผิดปกติไป มีการอุดกั้นอุดตัน พวกนี้ก็ควรที่จะไปตรวจพบแพทย์ว่ามีภาวะนี้ร่วมด้วยหรือไม่นะฮะ เพราะว่าหนึ่งการรักษาภาวะ โอ เอส เอ จะทำให้โรคประจำตัวต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นและควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ คนไข้กลุ่มที่มีโรคเบาหวานโรคอ้วนพวกนี้เนี่ย ก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นหากว่าเรารักษาภาวะนี้ร่วมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสำคัญของโรค โอ เอส เอ นะครับ แล้วก็ในแง่ของการรักษาเนี่ยก็จะมีหลายๆแบบนะครับ ซึ่งผมจะได้พูดในคลิปถัดไปนะครับ คิดว่าท่านที่มี โดยสรุปนะครับ ท่านที่น้ำหนักตัวเยอะอ้วนๆมากๆนะครับ นอนกรนมีภาวะหยุดหายใจในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ปัสสาวะบ่อยกลางคืน ตื่นมาแล้วมี ปวดศีรษะมึน รู้สึกว่านอนหลับไม่เพียงพอ ทั้งๆที่นอนเยอะแล้วในบางท่านในช่วงกลางวันนี่จะง่วงเหงาหาวนอนมาก ทำอะไรก็หลับง่ายไปหมด นั่งอยู่เฉยๆก็หลับ พวกนี้ต้องไปตรวจนะครับ หรือพวกที่มีโรคประจำตัวต่อให้เราไม่มีอาการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็แนะนำว่าควรจะปรึกษาแพทย์แล้วก็ดูว่ามีภาวะนี้แทรกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าการรักษานี่จะทำให้โรคประจำตัวอื่นๆเนี่ยควบคุมได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีอาการดีขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ